ถกคกกศึกษาซื้อเรือดำน้ำรอบ 2 14 กุมภาพันธ์ วอนทุกฝ่ายยึดประโยชน์ชาติเป็นตัวตั้ง ผบ.ทร.เผยประชุมคณะกรรมการศึกษาซื้อเรือดำน้ำรอบ 2 14 กุมภาพันธ์นี้วอนทุกฝ่ายนำผลประโยชน์ ศักดิ์ศรีประเทศเป็นตัวตั้งร่วมหาทางออกที่เห็นพ้องกันก่อนเสนอคณะรัฐมนตรียัน ทำหน้าที่รักษาเทิดทูนสถาบันอธิปไตยทางทะเลรวมถึงผลประโยชน์ของชาติ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือ ผบ.ทร.ให้สัมภาษณ์ที่แผนกเรือราชพิธีกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือถึงความคืบหน้าแก้ปัญหาเรือดำน้ำ หลังมีการประชุมคณะกรรมการศึกษาซื้อเรือดำน้ำครั้งแรกว่าชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดกับทางคณะกรรมการแล้ว และจะมีประชุมอีกครั้งในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้เพื่อให้ใครที่ยังมีข้อสงสัยในเรื่องใดได้ซักถามและขอให้เสนอความเห็นว่าเรือดำน้ำควรเดินหน้าในทิศทางใดเพื่อเสนอนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำเสนอคณะรัฐมนตรีครม.ต่อไป เมื่อถามว่าหนทางแก้ปัญหาเรือดำน้ำมีทิศทางอื่น หรือไม่เช่นเป็นเรือติดเครื่องยนต์จีนหรือเรือดำน้ำชาติอื่นพลเรือเอกอดุงกล่าวว่าเปิดกว้างทุกหนทางสุดแต่คณะกรรมการเสนอมาซึ่งเราจะมาคุยกันมีข้อดีข้อเสียและข้อเสนอนั้นเป็นไปได้หรือไม่แต่3ข้อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้นโยบายไว้และจะเป็นปัจจัยกำหนดว่าเราจะเดินหน้าเรือดำน้ำอย่างไรคือให้ถามกองทัพเรือก่อนอยากเดินหน้าอย่างไรและดูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตลอดจนถึงหนทางที่เลือกเป็นไปได้จริงหรือไม่ ส่วนคำถามว่าความต้องการของกองทัพเรือต้องการเรือดำน้ำติดเครื่องยนต์จีนหรือไม่พลเรือเอกอดุงตอบว่าความต้องการกองทัพเรือคือสิ่งที่ตนสานต่อนโยบายผู้บังคับบัญชาและความฝันทหารเรือไทยรวมถึงยุทธศาสตร์กองทัพเรือที่กำหนดไว้ว่าควรจะต้องมีแต่หากคณะกรรมการมีทางออกอื่นที่ดีกว่าเราน้อมรับรวมถึงน้อมรับการตัดสินของคณะรัฐมนตรีว่าเรื่องนี้ควรออกมาทิศทางใด ขณะที่ในคณะกรรมการมีฝ่ายการเมือง3คนหากความเห็นแตกต่างกันจะหาข้อสรุปอย่างไรพลเรือเอกอดุงเผยว่าการแก้ปัญหาอยากให้เป็นไปแนวทางการเห็นพ้องต้องกันจะเป็นการหาทางออกที่ดีที่สุด ในการประชุมกองทัพเรืออาจจะพยายามชี้ให้เห็นถ้าข้อตกลงเฮ่งต้องกันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่จะเสนอรัฐบาลเมื่อถามต่อไปว่าได้คุยกับนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือไม่พลเรือเอกอดุงกล่าวว่า ท่านมาครั้งแรก เรายินดีในคำถามของท่านเราก็ตอบไปท่านก็ตอบรับด้วยดีหวังว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ทุกท่านจะนำผลประโยชน์ของประเทศมาเป็นตัวตั้งศักดิ์ศรีของประเทศมาวางไว้ตรงกลาง ผู้สื่อข่าวถามต่ออีกว่า หากเดินหน้าเรือดำน้ำจีนต่อต้องใช้เวลา4 ปีได้เตรียมรับมือการดูแลพื้นที่ทางทะเลอย่างไรผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวว่าตอนนี้เราเน้นเรือผิวน้ำส่วนเรือดำน้ำใช้เมื่อมีความขัดแย้งวันปกติแค่ป้องปรามวันนี้เรือดำน้ำ ยังไม่มาความขัดแย้งระหว่างประเทศยังไม่แสดงตัวชัดเจนกองทัพเรือยังรับมือไหวกับการป้องกันอธิปไตยการแสดงกำลังการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและการช่วยเหลือประชาชนเรายังปฏิบัติได้สมบูรณ์แบบส่วนเรือฟริเกตซึ่งเป็นเรือผิวน้ำอยู่ในแผนการจัดซื้อคาดว่าใช้เวลาต่อเรือ 3 ปีจะมาเป็นเขี้ยวเล็บให้กองทัพเรือไทย และขอยืนยันจะทำหน้าที่รักษาเทิดทูนสถาบันอธิปไตยทางทะเลรวมถึงผลประโยชน์ของชาติทางทะเลไม่ให้ใครเอาไปได้และช่วยเหลือประชาชนให้ดีที่สุด